สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับตอนนี้เราก็ผมก็ทำทางเสร็จแล้วครับนี่ แปลนเลยเดี๋ยวเราเดินทางไปรับคนขับคนใหม่กันครับ อ๋อ เป็นไงตัดหญ้าคอยออกได้บ่ล่ะ เดี๋ยวให้ตาแกถอยให้นิดหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อคืนผมเอารถเก๋งมานอนนี่นะครับมานอนเฝ้ารถหกล้อนะครับ เพราะคนขับเขามาวันนี้ครับเดี๋ยวต้องไปรับก่อน มาอยู่บ้านอยู่ไม่ไกลครับคนขับอยู่บ้านเมีย ระวังข้าวไหม้ด้วยตา พ่อเดี๋ยวถอยหลังให้ผมจังหน่อยบอกได้ป่ะครับ <laughs> ไปหาคนขับรถก่อน โอเคผมเดี๋ยวเราก็เดินทางไปรับคนขับรถนะครับตอนนี้ก็ เรายังอยู่บ่อเก่านะครับ อืม พอเดี๋ยวผมต้องไปรับคนขับรถเสร็จผมต้องไปรับหมอกิฟนะครับผม แล้วก็ พาไปกินนู่นกินนี่เพราะว่า วันเกิดผมนะครับพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบนะครับวันเกิด เราก็เลยไม่ว่างนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยดูก่อนครับว่าเราจะจ้างเขาขับตลอดหรือไงเดี๋ยวรอดู รอดูแบบฝีมือการขับเขาก่อนนะครับถ้าขับคือขับรักษารถเราก็จะ จ้างนะเพราะว่า ผมก็ต้องไปหาซื้ออะไรซื้ออะไรด้วยนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับต้องไปหาซื้ออะไรทำราวไฟทำอะไรนะครับ บางฝุ่นก็มาถึงแล้ว ยังไม่มีเวลาได้หยุดใส่เลย <laughs> พอดีได้จ้างคนขับวันนี้ก็เดี๋ยวให้เขาให้เขาไป ไปจอดเชื่อมบังโคลนหลังให้ด้วยจะได้ ผมจะได้มีเวลาเผื่อแบบว่าเอาบังฝุ่นมาใส่อยู่บ่อเงี้ยเพราะว่ารถผมมันมีเหล็กอยู่แล้วนะครับ มีเหล็กบังฝุ่นมีอะไรครบแล้วเหลือแค่เอามาตัดใส่ครับโซ่อะไรก็มีหมดแล้ว ก็บางทีก็อาจจะเอามาใส่อยู่บ่อครับ ให้เขาช่วยใส่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน คนขับ เออมาแล้วเสียแมว เสียแมวเสียแมว นี่ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านคนขับแล้วอยู่บ่อกับบ้านคนขับนี่ห่างกันประมาณ ไม่ถึงโลนะครับนี่ ประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตร มอสน่าจะนอนนี่นะ เห็นว่าให้มารับอยู่นี่ เราเลี้ยวเข้าไปดูเลยครับ โอ้ยเข้าได้ไหมนี่ ไม่ขูดแล้วมั้ง เอ้ยไม่ขูด อยู่ไหมเนาะอยู่เลยเนาะนัดไว้แล้วใครจะไม่อยู่บ้าปะ เอ้าคือมาเห็นรถเห็นยัง โอ้หนูคนขับเอง สวัสดีครับ <laughs> ไปไหน อ๋ออยู่เปิดเปิดร้านเนี่ย อ๋อ โอเคตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวรอเขาไปเปิดร้านค้าตรงนู้นนะครับ วันนี้เราก็ยังไม่ได้เช็ครถเช็คอะไรนะครับก็เดี๋ยวให้เขาไปเช็ครถเช็คอะไรด้วย นี่ครับเดี๋ยวก็ให้คนขับลงไปเช็ครถก่อนครับ โอ้ผมหาทางขึ้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้ขึ้นยากเลยโต เออขึ้นแม่งในนี่แหละ บอกเลยซื้อรถกระบะรถกระบะซื้อป้ายแดงมาลุยดบลุยป่าลุยสวนหมดเลยผมสนใจเลย <laughs> คนทำงานบ่อดินซื้อรถเก๋งมา เฮ้ย โอเคน้องไป เราไปดูคนขับกันเขาเช็ครถ มอมอไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้อง นี่ครับ บันไดมันหักเด้อตรงเนี้ยพี่ยังไม่ได้ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยระวังรองเท้าหล่นหาย
แล้วไอ้ตัวยกดันตรงไหน
นี่สวิตช์ยกดำ อันอันนี้อันนี้ เออ ไปตามรอบมันเด้อ เฟืองมันเร็วเร็วจัดเลย
จับจ่ายเนาะ ได้เงินเงินเจ็ด
อันนี้ประเทศบ้านผู้ใหญ่ดิตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่ก็มีร้านค้าไง
ไปขึ้นไป
คือไปไหนมันต้องพี่ถ้าผมไม่ขับรถไถไปพี่ดันเอาพี่เทเข้าไปเทไง
เอาตรงไหน
เทบ้านผู้ใหญ่สามสิบเที่ยว
เทตรงนี้สี่เที่ยวก่อน
บอ
แน่แล้ว
ทำจวมเต็นมาตีน้อยติง
เมียนมันเมียนนี่มันเมียน
ยีตายุบแม่งทำไมเลยเตอ
เต้
เวเมียนทำไมมุย
เต้ท่า อาดูอาได้ลงทาง
เองค่อยเอามาให้พี่
จัดจัด
ไปไปไปซื้อไปเทสีเที่ยวก่อน
บอก
ดับบุรีก่อน
ก็ไป ก็ไปเดี๋ยวเดินหน้าไปก่อนนะให้มอเตอร์ไซค์ดินก่อน
เอา เพื่อจะดูหนองมาบ้างโอ้ วิ่งมา
มอประเทศตรงเนี้ยสี่เที่ยว
ก่อนถึงแยกใช่ไหม
ที่ เออที่แกว่ามีกอไผ่อะตาผอมๆอะ มันมีกอไผ่อยู่ขวามืออะ สี่เที่ยว แล้ว เดี๋ยวนี้เราจะไปดูสแตนเลสราวไฟครับวันนี้ เอาไปดูข้องอครับข้องอราวไฟ กระเด้าอ่ะ <laughs> ถอยไหม ถอยถอย ขึ้นมาสองเลย เออ บางคนก็หลุดอีกอย่างกระรถห้างเลย แล้วให้มันเอาไปเชื่อมตอนเที่ยง ก็วันนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวผมคอยดูนะครับอาจจะเอาบังฝุ่นเข้ามานะมาให้เขาช่วยใส่ให้เบียร์สักลังหนึ่งนะเพราะทีมงานนี้ทำชอบทำเองอยู่แล้วใส่บังฝุ่นบังฝุ่นอะไรเพราะเรามีเหล็กอยู่แล้วมันสบายครับ ใส่ง่าย เจาะเจาะเจาะใส่แค่นั้นเองเพราะมีสว่านไฟฟ้ามีอะไรอยู่ไว้สว่านแบตเตอรี่ ไว้เจาะอะไร ต้องเออให้มันเอารองเท้าขึ้นไปบนรถนั่นแหละเพราะว่า บันไดมันหักครับเดี๋ยวรองเท้าตกหาย ลูกรังครับเนี่ยขุดจะไม่เข้าแล้ว มันเป็นลูกรังเป็นเป็นหินเลยเนี่ยเป็นก้อนใหญ่เลย ไอ้ก้อนใหญ่นี่ไม่เอาเนอะตา ทะลุกระบะ <laughs> ตาอาบุญเที่ยวนี้โยแต่มุใดเด้อ อาบุญไอสีเที่ยวเอาแต่หน้าดิน ทำอะไร ทำอะไร โอ้ดันตอเล่นนี่เนาะพี่เสียแมว มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ไป ประตูไม่สนิทนะเนี่ยไอ้มอสปิดประตูไม่สนิท โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว เราคลิปหน้าเราไปดูฝีมือการขับนะครับว่าจะผ่านไหมถ้าผ่านแล้วก็น่าจะได้ให้ขับตลอดนะครับพี่น้อง ไป